ไลฟ์สดแรกของ Facebook นี้นะเนี่ย Facebook เก่าปิดไปแล้วเนาะนี่ก็ Facebook ใหม่นะคะ Facebook ใหม่ ก็มาทักทายในไลฟ์สดบ้างเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นแบบว่าตัวเป็นๆบ้างนะคะตัวเป็นๆบ้างปกติจะเห็นแต่รูปเนาะปกติจะเห็นแต่รูปแล้วก็ ถ่ายนั่นนู่นนี่นะคะวันนี้ตลกมากวันนี้เป็นวันหยุดของน้ำหนึ่งนะวันนี้เป็นวันหยุดของน้ำหนึ่งแต่น้ำหนึ่งเบลอมากแบบตื่นมาแบบหุ้ยกูตื่นสายแล้วก็แบบแต่งตัวไปทำงานเฉยเลย หัวหน้าบอกว่าไม่จ้างมึงนะวันนี้วันหยุดเพราะฉะนั้นมึงกลับไปได้เลยอะไรเงี้ยคะสวัสดีนะคะทุกคนนะคะก็ น่าจะเป็นไลฟ์แรกของเฟซนี้เนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเฟซเก่าน้ำหนึ่งอ่ะปิดไปหมดแล้วนะคะทุกเฟซน้ำหนึ่งปิดไปหมดแล้วนะคะปิดไปหมดแล้วไม่เหลือสักเฟซเลยนะคะแม้จะเฟซที่แบบใช้มา10 ปีน้ำหนึ่งก็ปิดไปหมดแล้วนะคะน้ำหนึ่งปิดไปหมดแล้วนะคะก็แป๊บนึงนะ ขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง ผอมแล้วเอว26ยังจะหายใจไม่ออกแล้วตอนเนี้ย สวัสดีทุกคนนะคะ หายใจไม่ออก เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บได้ปะได้ปะ อะไรนะกระโปรงเอวแค่26นะคะเพราะฉะนั้นจะแบบว่าก็จะหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่นี่ก็น่าจะเป็นไลฟ์สดแรกของเฟซนี้เนาะก็น้ำหนึ่งปกติแล้วก็จะใช้เฟซเก่าอยู่แต่ว่าก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะคะมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่อยากจะอธิบายแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างที่บอกค่ะที่เป็นโพสแรกก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนใครก็ตามที่ถามเรื่องอุ้ยทำไมมันรัดอย่างเงี้ยหายใจไม่ออก อึ๊บ หายใจไม่ออก สำหรับใครก็ตามที่ถามที่เพื่อนๆถามมาเรื่องของการลดน้ำหนักกันนะคะว่าน้ำหนึ่งใช้สูตรไหนในการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ลดได้ยังไงแต่ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนึ่งไม่ได้ลดน้ำหนักแบบรวดเร็วภายในระยะเวลาแบบ1 เดือนได้ 10-20 กิโลไม่ใช่นะน้ำหนึ่งอ่ะเริ่มลดน้ำหนักมาตั้งแต่ เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาใช้เวลา6 เดือนในการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลรูปร่างนะคะ ถึงผอมลงมาได้น้ำหนักจริงๆลดไปแค่ประมาณ10 โลนะคะแต่ว่าสัดส่วนต่างๆมันลดลงมัน firm ขึ้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ่นเรา firm ขึ้นนะคะไลฟ์สดนี้แบบว่าคือเฟซเนี้ยมีเพื่อนแค่ประมาณ ไม่ถึง200มั้งประมาณ200คนนะคะเฟซเก่านี่คือเพื่อน 5,000 ใช่ไหมผู้ติดตามอีก 5,000 นะคะเพราะฉะนั้น แต่ว่าน้ำหนึ่งก็ไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นแล้วนะคะคือแบบอยากได้แบบสังคมหรือว่า Facebook ที่แบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับ FC อยู่กับคนที่แบบเรารู้จักนะคะแล้วก็ติดตามกันอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะคะก็ บอกไม่ถูก <laughs> มาไลฟ์ให้ดูหน้ากันเฉยๆว่ามันผอมลงไหมจริงหรือเปล่าหรือมันแค่เป็นแค่แอปใช้แอปอย่างเดียวอะให้ดูนะคะ หลังก็เล็กลงแขนเล็กลงแขนเล็กลงนะคะ คือข้างในไม่ได้ใส่ซับในไงก็จะต้อง <laughs> นะคะก็นี่นะคะก็หุ่นปัจจุบันก็ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่56นะคะประมาณ56ตอนนี้ก็จะลดให้เหลือประมาณ49ให้ได้ถ้า ใจจริงๆอยากให้เหลือ43นะคะหุ่นที่ดีที่สุดของน้ำหนึ่งคือ43แต่ว่า40 45น่าจะเป็นพอดีพอดีแล้วนะคะก็แบตจะหมดแล้วนะคะวันนี้แต่งตัวไปทำงานเวอร์วังมากนะคะแต่งตัวไปทำงานเวอร์วังมากสุดท้ายแล้วนะหัวหน้าบอกกูไม่จ้างมึงนะกลับได้เลยอะไรเงี้ยโอ้กลับอูเสียค่ารถไปทำงาน200นะวันเนี้ยค่ารถไปทำงาน200อ่ะฟรีๆเลยอ่ะนะ นะคะก็ สำหรับใครก็ตามที่น้ำหนึ่ง add ไปเป็นเพื่อนก็น้ำหนึ่งเองนะคะเฟซน้ำหนึ่งเองไม่ได้เป็นเฟซใหม่หรือว่าอะไรนะคะคือเฟซเก่าน้ำหนึ่งทิ้งไปหมดเลยนะคะดังนั้นน้ำหนึ่งก็จะใช้เฟซนี้เฟซเดียวนะคะก็ ยังไงก็รับ add น้ำหนึ่งด้วยเนาะนะคะบ๊ายบาย